เริ่มจะมีไฟขึ้นมาแล้วล่ะ เฮ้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  ฉันจะ ปกป้องครอบครัวของฉันเอง
ยาฮู
เสียบไฟสแตมลงที่เข็มขัดแล้วแปลงร่างเลย แปลงร่าง
นี่มาสแตมลงไปเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่า เชฟลงมาแล้วครับ <laughs> เอาจริงดิแบบนี้ก็สวยสิ